ไม่เล่นละ เฮ้ย ไอดีนี้ราคาถูกจัง มี skin ที่อยากได้พอดีเลยอะ แต่ดูตังค์ก่อนดีกว่า อ๋อ รู้แล้วต้องทำไง เย้ ครบแล้ว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
กำลังซื้อดีเกมอยู่อะ
โฮ้ยเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่เลยเนาะ
ก็ไม่หรอก
เฮ้ยสงสัยจะมีคนแถวนี้โดนโกงแล้วอะ ไปดีกว่านึกว่าจะแน่ น่าสงสารอะ
เพราะเรา คงดูไม่ดีเองแหละ
เอาเลยเอาเลย เอาเลย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย แพ้อีกแล้วอะ ซื้อไอดีใหม่เลยละกัน เอาแบบของแน่นๆเลย โอ๊ย อันนี้ของอย่างแน่น งั้นซื้อเลยละกัน
เฮ้ย เดี๋ยวเช็คก่อนหรือยัง
ใช่ไหมอ่ะ
1. เช็คเครดิตของร้านก่อน 2. ดูว่าร้านน่าเชื่อถือมากแค่ไหนก่อนกดลิงก์หรือโหลดแอปต่างๆ 3. เปิดเว็บแบ็คลิสต์เช็คประวัติการโกง 4. ดูเลขบัญชีและผู้รับให้ดีก่อน ไหน ขอดูหน่อยดิ เนี่ยโห ดูดิ นายคนเนี้ยมีชื่ออยู่ในแบ็คลิสต์ด้วย เกือบไปแล้วนะเอง
ขอบคุณมากมากเลยนะ เกือบไปแล้วจริงๆด้วย ขอโทษนะที่เราเคยทำไม่ดีไว้กับเอง ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจอ่ะแต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้ว ว่าถ้าโดนกับตัวจะเป็นยังไง ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร เราแค่ไม่อยากให้มีคนโดนโกงเหมือนกับเราอะ
เรากินข้าวมาแล้วหรือยัง
ยังเลยอะ
งั้นไปกินข้าวกันเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง